หวัดดีอาโน นายแต่งคอสเพลย์เป็นสไปเดอร์แมนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อ๋อ get ละ อยากจะเซอร์ไพรส์สาวในดวงใจนี่เอง ยกนิ้วให้เลยงานนี้ เคาะหน้าต่างราวกับเคาะที่หัวใจของนาง โรแมนติกจังจูบจากสไปเดอร์แมน ผู้ที่สามารถลดน้ำหนักได้หลายปอนด์ไม่ต้องห่วงอาโน แค่ใช้กระดูกส่วนที่แข็งแรงที่สุดรับแรงกระแทก กระดูกของเราแกร่งกว่าคอนกรีตในช่วงล่างของขาระหว่างเข่าและเท้าคือกระดูกหน้าแข้ง พื้นที่แค่หนึ่งตารางมิลลิเมตรสามารถรับแรงดึงได้สูงสุด สิบสอง กิโลกรัม และแรงอัดสูงถึง สิบหก กิโลกรัม แกร่งกว่าคอนกรีตถึงเจ็ดเท่า ลองจินตนาการถึงบ้านที่สร้างจากกระดูกสิใช่แล้วมันอาจจะดูสยองไปนิด อาโนอย่ายอมแพ้นะ คำแนะนำของฉันก็คือไปจีบนางในฐานะเด็กส่งพิซซ่า อุ้ยดูเหมือนแฟนของทากายะไม่เกลียดแค่พิซซ่าสับปะรดแต่รวมถึงนายด้วยเพื่อน แทนที่จะได้จุกพิษจากสาวงามกลับกระดูกหักเป็นรางวัล ไม่ต้องห่วงยังมีเรื่องดีๆหลังจากนี้ กลายเป็นว่ากระดูกหักก็มีประโยชน์ ในกระบวนการฟื้นฟูและหลอมรวมกระดูกใหม่จะก่อตัวรอบๆบริเวณที่แตกหักคล้ายๆกับเกราะป้องกัน สัปดาห์แรกของการฟื้นฟูกระดูกบริเวณที่แตกจะแข็งกว่าปกติชั่วคราว อาโนเท่านี้กระดูกของนายก็แกร่งขึ้น ได้เวลาโชว์สาวขั้นเทพ บินเข้าอพาร์ตเมนต์ของทากายะโดยใช้มอเตอร์ไซค์และทางลาด สตันโหดแบบนี้เขาจะต้องสนใจนายแน่ เออ บางทีนายควรซ้อมก่อนนะ โดยปกติกระดูกหักใช้เวลารักษา หกถึงแปด สัปดาห์ สถิติสูงสุดทำโดยสตันแมนชาวอเมริกันอีเวลคนิเวลผู้ซึ่งกระดูกหักถึง สี่ร้อยสามสิบสาม จุด เขามีอายุขัยถึง หกสิบเก้า ปี อืม อาโน เทคนิคจีบสาวของนายอันตรายถึงชีวิตเลยนะเนี่ย ดูสิ นั่นแฟนของทากายะงั้นเหรอ เขามีอะไรให้นายด้วย ดูเหมือนคู่นี้คงจะสงสารนาย ทากายะถึงได้ส่งคำทักทายมาฝาก อะไรเนี่ย แน่ใจนะอาโน อีกแล้วเหรอ ท้าทายโชคชะตามากเลยนะ ในปี สองพันสิบเอ็ด นักวิทยาศาสตร์ดัช ดัดแปลงแกะให้สามารถสร้างเส้นใยจากน้ำนม และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นผิวหนังของมนุษย์ มันแกร่งกว่าเหล็กถึง สิบห้า เท่า และกันกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก ได้ การวิจัยก็จบอย่างเป็นทางการ แต่ถ้าหากยังมีการทดลองอย่างลับๆอยู่ล่ะ ยินดีด้วยอาโน นายเพิ่งอาสาเป็นผู้ทดสอบผิวหนังกันกระสุน ว้าว ยังไม่ตายเหรอ ซุปเปอร์แมนนี่หว่า แล้วการทดลองก็สำเร็จ นี่อานี่ ดูเหมือนพวกเขาจะพอใจกับผลลัพธ์มาก แต่ยังอยากขยายการทดลอง เครื่องยิงกระสุนออกมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อวินาที สามารถเจาะทะลุเกราะเหล็กหนา ห้าสิบ เซนได้ ครั้งนี้เป็นอะไรที่โหดกว่าเดิม เช่นผิวหนังสร้างจากฟลูออรีน มันคือวัสดุสุดแกร่งในวงการวิทย์ ซึ่งเป็นโครงสร้างจากธาตุคาร์บอน และแกร่งกว่าเหล็กถึง สองร้อย เท่า ยินดีด้วยอานี่ ผิวฟลูออรีนของนายสามารถทนแรงระเบิดจากจรวดได้ และแน่นอนมันปกป้องสมองไม่ได้ คลื่นกระแทกจะทำให้มันกลายเป็นนมสมูทตี้ แต่ยังโชคดีเพราะอยู่ในห้องวิจัย ใช่แล้วอาโน เหมาะเหม็งสำหรับการหนี อย่างว่าแหละตอนนี้อาวุธไม่สามารถทำร้ายนายได้ นายยังรอดจากการรัดคอ แถมโดนรถชนก็ไม่เจ็บสักนิด แต่ว่าความแกร่งของนายอานี่ไออ่อนเอ้ยยังปวกเปียกเหมือนเดิม แต่นั่นแหละฉันว่าความกวนโอยยังแข็งแกร่งเหมือนเหล็ก แต่ปัญหาก็คืออาโน นายต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆจากนี้ต่อไป ใครจะรู้เรื่องผิวหนังเหนือมนุษย์ไม่ได้ เดี๋ยวอะไรเนี่ย เข้าใจแล้วอานี่นายทำทุกอย่างเพื่อยอดไลค์เออสมเป็นนายดีนี่ ยังไงก็ตาม ก็อย่าเหลิงจนก่อเรื่องให้กับตัวเองอีกล่ะ จะมีอะไรวิเศษไปกว่าการเดินเล่นในสวนท่ามกลางแดดอบอุ่นแบบนี้ เราไม่ได้เลือกโชคชะตาแต่มันเลือกเรา ระวังนะอานี่ ว้าว ดูเหมือนจะมีคนทิ้งกากนิวเคลียร์ไว้ที่นี่ เฮ้ย อาโน ทีนี้นายก็กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แล้วสิ นายรู้ไหมวูล์ฟเวอรีนของมาเวลแต่เดิมถูกเรียกว่า Badger Man ถ้าอย่างนั้นนายก็คือบีเวอร์สกังเพกเกอร์แมน เจ๋งเลย นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ซุปเปอร์ฮีโร่มีพลังถึงสามอย่าง แต่นายไม่ใช่คนเดียวที่มีพลังเหนือมนุษย์นะอานี่ อย่างเช่นจอมดาบจากญี่ปุ่น อิซาโอะมาชิอิ สามารถฟันกระสุนที่มีความเร็ว สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สลาวิชะไพคิสจากไซบีเรีย สามารถทนไฟฟ้า สองหมื่น โวลต์ได้ และยังทำอาหารโดยการเชื่อมไฟฟ้าเข้ากับตัวเขาเองอีกด้วย วิมฮอฟจากเนเธอร์แลนด์ สามารถต้านทานอุณหภูมิต่ำกว่าศูนย์องศาได้หลายชั่วโมง และยังปีนเขาเอเวอเรสต์โดยสวมแค่กางเกงใน แล้วนายละอาโน ว้าว ยินดีด้วย นายมีความสามารถในการใช้หัวทุบสิ่งของ สร้างเขื่อน และเพาะหมัดร้ายบนร่างกายตัวเอง เอาจริงๆนะ ถึงแม้นายจะคิดว่าพลังตัวเองไร้สาระ ลองดูตัวละครจาก ดี ซี ก่อนสิ ด็อกเวลเดอร์ที่มีพลังเชื่อมสุนัขให้ติดกับศัตรู และไซไกด์จาก X-Men หลังจากเมามาทั้งคืน เขาก็พบว่าตัวเองมีพลังอาเจียนที่เป็นกรด นายรู้ไหมว่าแบทแมนมีมูลค่าสุทธิอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อย ล้านเหรียญ และการเป็นฮีโร่ดูจะเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้มาก คอมิกฉบับแรกของซูเปอร์แมนถูกประมูลขายด้วยราคา สามจุดห้า ล้านเหรียญ จากสถิติการค้นหาใน Google สไปเดอร์แมนได้รับความนิยมมากกว่าประธานาธิบดีสหรัฐเสียอีก อาโนฉันรู้ว่านายน่ะเจ๋ง แต่งานหลักของนายไม่ใช่การหลงในแสงสี แต่ต่อสู้เพื่อความถูกต้อง นี่พวกนาย โลกอยู่ในอันตรายนะ โลกจะล่มสลายหากขาดพวกนายไป โอเค ฉันเตือนพวกนายไปแล้วนะ สาวรอนายอยู่ที่ภัตตาคารอิตาเลียนนะ ฉันแนะทางลัดให้ ตรงตรอกระหว่างตึกไง แต่ระวังหน่อยอะไรก็เกิดขึ้นได้ในตรอกที่ใกล้กับภัตตาคารอิตาเลียน อย่างเช่นศึกใหญ่ระหว่างมาเฟียและหมาจรจัด อาโนระวัง โดนลูกหลงนี้เข้าไปยังไงก็ต้องได้สักแผลแล้ววะ โดยปกติเส้นใยคอลลาเจนในผิวหนังจะสานกันแบบไขว้ แต่ภายในแผลเป็นคอลลาเจนจะถูกยืดขนานกับผิวของผิวหนัง อันตรายสุดของแผลเป็นก็คือการติดเชื้อ ดังนั้นร่างกายจึงปิดแผลด้วยเนื้อเยื่อแผลเป็น ไม่ต้องห่วงหรอกนายฟื้นตัวได้เร็วแน่ๆอาโนนี่พลาดเดทไปจริงๆเลยเนี่ยคิดว่าสาวยังรออยู่หรือไง เสียดายที่นายคงต้องเลิกเดทระหว่างที่พักฟื้นในโรงพยาบาล คุณหมอตรวจพบว่านายเป็นไส้ติ่งอักเสบ และต้องผ่าตัดด่วน แผลเป็นจากไส้ติ่งและกระเพาะอักเสบเป็นหนึ่งในแผลเป็นที่พบได้บ่อยที่สุดในโลก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมีแผลนี้ และแผลเป็นอันดับหนึ่งที่ทุกคนบนโลกต้องมีก็คือ สะดือยังไงล่ะ อาโนนายได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว หลังจากที่ต้องเผชิญความเจ็บปวดหมอได้ขอให้นายเลี่ยงความเครียดโดยเด็ดขาดงั้นฉันขอแนะนำให้ผ่อนคลายด้วยหนังสักเรื่อง คิดว่าไงล่ะโทษทีไม่คิดว่านายจะเศร้าเพราะพระเอกดันสีแง่ หรือความจริงสาวดังนั้นเจอผู้ใบซะแล้ว โถ่เอ้ยมีหมออยู่ไหมครับ เพราะว่าแผลจากรากกุดจะไม่ปรากฏให้เห็น แต่จะเผยตัวออกมาจากหลังหัวใจวาย แผลเป็นที่กล้ามเนื้อหัวใจจะไม่ทำหน้าที่หดตัวไปพร้อมกับหัวใจจึงก่อให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวซึ่งกระทบคนเศร้ากว่า ยี่สิบห้า ล้านคนเท่ากับจำนวนประชากรของออสเตรเลีย เอาละอาโน ฉันเพิ่งสร้างเครื่องจักรที่ทำให้นายล่องหนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จริงๆมันก็มีหลายวิธีที่ทำให้ล่องหนได้ อย่างแรกก็คือโปร่งแสงแบบสมบูรณ์แบบซึ่งแน่นอนเราทำไม่ได้ วิธีการที่สองก็คือ เปลี่ยนคลื่นแสงที่สะท้อนวัตถุ ให้เป็นเหมือนคลื่นแสงที่ไม่สะท้อนอะไร และนี่เป็นวิธีการที่เครื่องจักรของฉันทำได้ ส่วนวิธีการที่สามก็คือการเอาวัตถุที่มีวัสดุพิเศษ เช่นหมวกล่องหนที่เปลี่ยนคลื่นแสงทำให้เหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ทีนี้เราจะมาทดลองกับพิซซ่ากันถ้าได้ผล นายจะได้กินคนเดียวไม่ต้องแบ่งเพื่อน โอเค กดสวิตช์อันแรกแล้วนะนายรู้หรือเปล่าว่าการทำล่องหนสามมิติเกิดขึ้นครั้งแรกโดยกลุ่มนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเมืองเบิร์กลีย์ในปี สองพันแปด พวกเขาสร้างไมโครไฟเบอร์เงินที่ไม่ดูดซับแสงอาทิตย์ ผลก็คือตาของเรามองทะลุสิ่งที่เครื่องล่องหนคลุมไว้ ทีนี้ก็สวิตช์ปุ่มที่สองอย่าขยับนะอาโน เดี๋ยวทำไมนาย โอ้ยไอ้สมองนิ่ม ฉันจะอัดนายให้น่วมเลย โถ่เอ้ยฉันไม่รู้ว่านายอยู่ตรงไหน สวมหมวกสิฉันจะได้มองเห็น โอเคนายล่องหนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนายจะทำอะไรบ้างล่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านายจะไปที่ไหนที่แรก หากเครื่องจักรของฉันทำงานตามทฤษฎี นายจะกลายเป็นคนตาบอดเพราะร่างกายที่ล่องหนทำให้ดวงตาไม่สามารถสะท้อนแสงได้ และก็จะสูญเสียความสามารถในการมองเห็นนั้นไป ส่วนม่านตาก็ไม่สามารถรับแสงได้เหมือนกัน เนื่องจากความสามารถในการล่องหน แต่ดูแล้วตาของนายยังปกติอยู่นะ ไอ้คนลามกจกกระเปรตเอาละทีนี้ก็ยิ้มปิดแล้ว เราไปทำอะไรอย่างอื่นดีกว่า เหลือเวลาอีกตั้งสิบแปดชั่วโมง ฉันหมายความว่าอะไรที่ตื่นเต้นหน่อยไอ้ลิงซื่อบื้อเอ้ย เพราะว่านายสามารถล้วงความลับ หรือออกอาละวาด แอบเข้าไปในพื้นที่เอเรียห้าสิบเอ็ดยังได้เลย อ๋อลืมไปอยู่คนละเมืองกันนายรู้บ้างหรือเปล่าเนี่ย นายคิดจะขโมยหรือนั่น นั่นเป็นความคิดที่แย่มากถ้าหากว่านายอยากได้แผนแล้วก็ เพราะความสามารถล่องหนนายสามารถอยู่หลังเวลาปิดได้ ทีนี้ก็ลองผ่านยามไปให้ได้รวมถึงหลบเลเซอร์ตรวจจับรอบเพชร นายจะทำได้ทันหรือเปล่า ตีลังกาสักสามตลบขโมยเพชรและออกจากพิพิธภัณฑ์ในรถที่มารอรับของเก่าเพื่อออกไปทำลายตอนตีสอง แผนนี้แย่มากแต่ก็ตามใจ พิพิธภัณฑ์จะปิดในอีกหนึ่งชั่วโมงไปซ่อนที่มุมห้องแล้วรอสิเอาหมวกออกด้วยไอ้เจ้าซื่อบื้อ พร้อมนะอาโน สิ่งสำคัญก็คืออย่าให้ถูกจับได้ อาโนได้เวลาแล้ว โธ่เอ้ยสิ่งที่นายต้องทำคือตีลังกาสามตลบง่ายๆนายทำพังอีกแล้วเฮ้ยเอาละทีนี้นายต้องวิ่งสุดชีวิตเลยอาโน ทางออกอยู่ไม่ไกลแล้วเร็วเข้าอาโนนายทำได้ โธ่เอ้ยดูเหมือนเพชรที่ขโมยมาเป็นของปลอม เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเลยนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่จะเอาของจริงซ่อนไว้ในตู้เซฟ ทีนี้นายก็อดได้นางงามเป็นแฟนแล้วล่ะ น่าเสียดายพลังล่องหนของนายจะหมดลงในอีกหนึ่งชั่วโมง ยังไงก็โชคดีกับการหลบหนีนะ bye bye อาโน ได้สมบัติพวกนี้จากไหนเนี่ย อาโนนายขายไตไปหรือเปล่า อ๋อไม่ ดูเหมือนนายถูกจัดฉากอะและนายต้องเข้าไปอยู่ในคุก มีลำดับชนชั้นอยู่ที่นี่ โจรปล้นธนาคารและหัวหน้าแก๊งได้รับความเคารพมากที่สุด แต่อานี่เพื่อนยากแกล้งทำเป็นโหดที่นี่ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ เอาเถอะอย่างน้อยนายก็หาเงินได้สักหน่อย นักโทษที่หาเงินได้เยอะคือที่เยอรมัน สวีเดนและนอร์เวย์ ในเรือนจำฮาวเดนนายสามารถหาเงินได้ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต่อเดือน และที่อิตาลีมีร้านอาหารในเรือนจำซึ่งมีแต่พวกมาเฟียชื่อดังเท่านั้นทำงานแถมพ่อครัวทำเงินได้เยอะกว่าพัสดีซะอีก เอาละอานี่ได้เวลาคิดแผนหนีละ นายต้องทำก็แค่แหกออกจากห้องขังอัดยามให้น่วมหาทางออกแผนน่าเชื่อถือเหมือนนาฬิกาสวิส แต่นายอาจต้องหาทางอื่นไว้บ้าง ในบราซิลนายมีโอกาสสูงที่จะถูกปล่อยตัวก่อนกำหนด ปั่นจักรยานออกกำลัง สิบหก ชั่วโมงช่วยลดโทษหนึ่งวัน อ่านหนังสือหนึ่งเล่มลดโทษสี่วัน นายยังสามารถดีไซน์เสื้อถักได้ ลดโทษขังหนึ่งวันต่อการทำงานสามวัน แถมยังได้ค่าแรงด้วย อาโนนี่สำหรับนาย เสื้อคลุมแดงซีดหมายความว่านักโทษมีแนวโน้มจะหลบหนี อาโนนี่อาจเป็นโอกาส เร็วเข้าอาโนฉกกุญแจเร็วไม่นะดูเหมือนนายเจอปัญหาเขาแล้วประกันสุขภาพของผู้ต้องขังบางครั้งดีกว่าของผู้คุม สูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญต่อปี นายโชคดีที่อยู่ในคุก หลบหนีจากคุก เอ ดี เอ็กซ์ Florence แทบจะเป็นไปไม่ได้ห้องขังกว้างแค่ สิบเอ็ดคูณหกจุดห้า ฟุตประตูหุ้มเกราะท่อระบายน้ำคอนกรีตเวลาอาบน้ำถูกตั้งไว้และหน้าต่างกว้างไม่ถึงสี่นิ้ว ที่นี่นักโทษถูกแยกให้อยู่อย่างสันโดษกว่า ยี่สิบสาม ชั่วโมง อาโนนายรอดแล้ว ทีนี้นายต้องสืบดูว่าใครเป็นคนจัดฉากนาย คำตอบมาเฉลยถึงหน้าเลยล่ะ ไม่นะ อีกแล้วเหรอ?